นี่หนูมั่นใจหนูยืนยัน
มัน มั่นใจยืนยันครับ
อืม
ไปถึงเห็นตอนหล่นเลยตอนตกเลยเหรอ
ใช่พี่ คือเขาร้องตะโกนเรียกอ่ะคือพวกหนูนั่งอยู่กันอยู่ริมในฝั่งนี้ เนี่ย
อืม
ประตูสีชมพูประตูเนี้ย
บ้านหลังเนี้ยแสดงว่าเขาตกลงบนนี้แน่
ใช่ ใช่
อันนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่อยู่ตรงบริเวณบ้านหลังนี้นะครับได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวบอกว่ายืนยันว่าได้ยินเสียงคน ร้องให้ช่วยด้วยเนี่ยสามครั้งตรงบริเวณท้ายเรือนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมีการจมน้ำเนี่ยทาง น้องเขาก็ยืนยันว่าได้มีการนั่งอยู่ท้ายเรือก่อนที่เขาจะตกลงไปในขณะที่เพื่อนๆของเขานั้นก็อยู่ตรงท้ายเรือแต่ไม่มีใครช่วยคุณแตงโมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำพูดของคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทางทีมข่าวไม่ได้สอบถามกับน้องเขานะครับแล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ก็หนูโทรเรียกปอเต็กตึงมา
อืม
และเรียกปอเต็กตึงมาเขาก็สอบถามพวกเพื่อนหนูด้วย
อืม
แล้วเหตุการณ์มันเป็นไงมั่งมันอะไรมั่ง
อืม
เพราะเขาอยู่กลางเกาะพี่
อืม
ๆเรือวนอยู่นานไหมครับเห็นเรือวนตามหาอยู่นานไหมครับ
ก็นานอยู่นะพี่
ประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงอ่ะ แล้วเขาขึ้นกันหมดเลย
แล้วก็ไปทิ้งไปเลย ไม่มี
ทิ้งเขาเลย
ทิ้งหมายถึงว่าเรือก็ไป
เรือก็ไปด้วยอ่ะ
ไปอยู่ตรงไหนไปไปตรงโป๊ะตรงนู้นหรือว่าตรงไหน
ไปทางโป๊ะโป๊ะเกาะกลางเลยอ่ะพี่
อืมนั่นมันนั่นเป็นที่ที่อ่าจอดเรือส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
อืม
หมายถึงโป๊ะฝั่งหมายถึงว่าพอเราเห็นเรือ เรือที่เขาวนๆหาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเรือก็ขับไปฝั่งตรงข้าม
ใช่
เหมือนเหมือนเขาหยุดหาหรือยังไงครับ
เหมือนเขาหยุดหาหรือว่าเขาเหนื่อยหนูก็ไม่รู้นะ
แต่คือแต่คือสามชั่วโมงแน่
ใช่
เรายืนดูอยู่ถึงสามชั่วโมง
ๆอืม
ใช่
เลย อ๋อ
เพราะหนูยังไม่นอน
แล้วแล้วแล้วเราไม่ไม่เห็นใครว่ายน้ำมาเกาะตรงบริเวณนี้ไม่มีไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีครับ
ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรามองว่ามันเป็นยังไงมันจากจากที่เราเคยเห็นจากที่เราอะไรอย่างเงี้ยมัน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 มีความแปลกหรือว่า
มันแปลกเออ
แล้วถ้าตกจริงๆอ่ะจะมีชีวิตรอดไหม
มันน่าจะไม่รอดนะพี่ เพราะมันไม่มีคนช่วยเลยอ่ะ
อืมแล้วไม่กลางน้ำเจ้าพระยาด้วยเนาะ
ใช่
พอถามย้อนกลับอีกทีหนึ่งในนาทีที่เราเห็นว่ามีคนหล่นจากเรือนั้นน่ะ เราเห็นชัดๆเลยใช่ไหมว่าหล่น
เห็นชัดว่าพี่แตงโมร่วง
เห็นว่าเป็นแตงโมด้วย
ใช่
ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเป็นแตงโม
อ๋อ
เพราะหนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าพี่แตงโมร่วง
อืม
เรารู้เลยเหรอว่าเรือลำนี้เป็นดารานั่งเรือมา
ใช่
เพราะ
เพราะ
เพราะเพราะอะไรครับ
เขาเขาลงเฟซอยู่
อืม
อ๋อลงเฟซอยู่ว่า
ใช่ คือแบบว่าลงเหมือนออกมาถ่ายข่าวหรือว่าอะไรอ่ะ หรือมาทำหนังอยู่แถวเนี้ย
อืม แล้วมีเพื่อนเราเห็นเหตุการณ์อีกกี่คน
เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้พวกหนีพวกหนูหมดเลย หนูก็เลยมาช่วยแม่ขายของ
ก็แต่เมื่อคืนมีเพื่อนเห็นด้วยใช่ไหม
ใช่
กี่คน
ประมาณห้าคน
ตอนนี้คือเพื่อนเพื่อนเราอยู่ไหนบ้างตอนนี้
มันหนีกันหมดเลย เห็นพวกนักข่าวมาหนีหมดเลย
อืมแต่น้องยืนยันมั่นใจนะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ว่าพี่แตงโมต้องร่วง
แต่เราไม่ใช่เป็นคนที่ถ่ายคลิปใช่ไหมที่ว่ามีเรือมีเด็ก ที่มีมีอีกคลิปหนึ่งที่มีเด็กสามสี่คนแล้วได้ยินเสียงว่าเรือกำลังวนอยู่แล้วเขาตะโกนหาโม ไม่ใช่คลิปของเราใช่ไหม
ไม่ใช่คลิปของหนู
แล้วเราได้ถ่ายคลิปไว้ไหม
หนูไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วเพื่อนได้ถ่ายไว้ไหม
ฮะ
เพื่อนได้ถ่ายไว้บ้างไหม
เพื่อนไม่รู้เพราะมันไม่มีคนจับโทรศัพท์เลย พอได้เสียงเหมือนได้เสียงสามที เพื่อนหนูหนีหินกันหมดเลยคิดว่าผีไง เพราะเพื่อนหนูก็กลัวผีกันด้วยไง
อันนี้ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่ได้โกหกพี่ เพราะผีในวัดนี้เยอะ
อืม
ในของบ้านเราที่เราอยู่ตรงเมื่อกี้คือหลังสีไหนครับหลัง
หลังออกสีชมพูอ่ะพี่
หลังสีชมพู เราก็
เข้าไปในซอยหมู่
แล้วมีผู้ใหญ่เห็นไหม
ผู้ใหญ่ไม่มีเลยพี่ เขายังหลับกันหมดเลย
แล้วเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
คือนั่งเล่นกับพวกเพื่อน
ปกติเขาอย่างนี้ทุกคืน
ใช่
อืม
บนระเบียง
ใช่ครับ
โอเคครับผม
อันนี้ใช่ครับ
ชุดที่พี่เห็นคือ คุณแตงโมใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มันค่อนข้างมืดเรามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่พี่
อันนี้ที่ภูเก็ตนี่เหรอ
เพราะ เพราะมันไฟมันจะส่องมาอะของบ้านหนูอะ
อันนี้มันชุดที่ภูเก็ตป่ะ
มัน
ชุดที่ภูเก็ตแน่ๆ อันนั้นอันนั้นคลิปเก่า อันนี้อันนี้คือร้านสุดเจ้าพระยาใช่ไหม
ชมพูครับชุดเดรสสีชมพู
ใช่ชุด ที่ใส่มา
แต่ว่ามันค่อนข้างเพราะอย่างอย่างที่บอกว่าในในแม่น้ำมันค่อนข้าง
มันแบบว่าใส่ชุด